ข้อดีของการทำออนไลน์ที่ใครก็อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ วันนี้ครูฝ้ายก็อยากจะเอามาบอกเนาะเทคนิคดีๆ หรือว่าเรื่องเล่าของการทำออนไลน์ของครูฝ้ายค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ การทำออนไลน์ของครูฝ้ายค่ะครูฝ้ายรู้สึกว่ามันทำให้เราค่ะทำที่ไหนก็ได้เนาะแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องจบปริญญาตรีไม่ต้องจบสูงก็สามารถทำเงินได้ อันนี้คือข้อดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปค่ะ เวลาของเราอะ เป็นของเราเองเนาะเวลาที่เราต้องการทำเงินหรือเราอยากจะตื่นสาย เราก็สามารถจะตื่นกี่โมงก็ได้ แต่เราก็สามารถมาทำงานแล้วก็ทำเงินได้ด้วย อันนี้โคตรดีมาก ตอนที่ครูฝ้ายทำงานประจำนะคะครูฝ้ายนะใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรมีเวลาที่ limit เนาะก็คือเข้างาน8โมงเลิกงาน6โมงเย็นบางทีทำโอทีเลิก4ทุ่มอันนี้คือเราไม่มีเวลาส่วนตัวกลับถึงบ้านก็คือเหนื่อยแล้ว แล้วก็งานหรือเงินที่เราแบบว่าได้มาก็คือมันก็มีเพดานรายได้เนาะอันนี้คือข้อดีของการทำออนไลน์เลยค่ะ แล้วทุกคนคิดว่าข้อดีของการทำออนไลน์มีอะไรอีกบ้างไหนลองพิมพ์มาบอกครูฝ้ายบ้างนะคะ